สวัสดีครับ กอากาศตอนสายๆ เอาน้ำมันมาส่งรถไถครับ ให้น้องกับบ้านมาไถให้ นี่ครับชีวิตบ้านนอกเองครับ นี่น้องมันก็ แหม ฟุกเลย ได้หนู ก็ได้พอไอ้กับข้าวแลง เดี๋ยวพี่จะไปทำไว้ให้เด้อ
ทำนั่นแหละ ตอนค่ำค่อยทำกินด้วยกัน
เออ ตอนค่ำนี่ครับ พอได้รู้เวลาไป เออ ฟุกเลย หนูอะไรคือไหน
อันนี้หนูพุก
หนูพุกเนาะ บ้านเองเนาะ
พุกตาดำ
นั่นดิ ให้น้องมาไถให้ครับ ผมก็จะไปไอ้หว่านปุ๋ยรองพื้นครับ แล้วก็จะไปขึ้นยูคาเลย นาย ตอนบ่ายไปขึ้นยูคาพี่ไปล่ะ ไหวไหม ไม่ไหวไม่เป็นไรดอก
แล้วมีหาคนไปแล้วหรือเปล่า
เฮ้ย พี่จะขึ้นเฉยๆได้วันนี้ ยูคา ตัดยูคาไว้แล้วครับ นี่ครับ ไถแปปลูกข้าวโพด เนี่ย พี่คุยแล้ว บีมันก็ยากไอ้นั่นน่ะ ไอ้กาก็ไปรับปากเขาก็ โอ้ พ่อไอ้กา นั่น
โอ้ย ไถเสียโว้
เออ
โว้คือ
ยังกลางงานอยู่เลย นี่ครับ เขาปลูกข้าวโพดครับ รถผมมาไถให้น้องเขามาไถให้ นี่ครับ วิธีการปลูกข้าวโพดกับบ้านนี่ครับ เดินล่อง อู้ ที่แถวนี้ดีเนาะ คิดว่าเป็นหินเนาะ ไม่เป็นหินเลยเนาะ ป๊าด อีพ่ออีแม่เอ้ย ป๊าด ดีกว่าที่ผมไว้เสมอลืบเลย
ถ้าว่าพี่ไม่ด่วนไถน่ะ พี่ไม่ต้องแปเลยนะ ไถทีเดียวปลูกเลย
เออ
ก็นี่พี่เตรียมที่ไว้นะ งานโหด
ครับ นี่เด้อเจ้าของสวนเขาเนี่ย นี่ครับ ไถ เนี่ยชีวิตบ้านนอกเองครับ กับสโลแกน คนขยันไม่มีวันอดตายครับ ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสื่อกับเปลกับหมอนเนาะ
ใหญ่เลย
เออ เอาจนคนแปไม่ทันอ่ะ
เนี่ยขี้ไก่ทั้งนั้น มึงขี้ไก่กูไปถูขี้กูทำไม
นั่นแหละ
เอาจักเลยเหรอ
กูบอกว่าดันไปอย่างนี้
เออ เดี๋ยวเก็บหนูไว้ก่อนครับ
ด่วนไปไหน เขารออยู่
<laughs> จนครับนี่ หมออย่างฝีมือเลยการปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดนี่
ลากเข้าไปข้างในมันมีแต่ขี้ไก่
เออ เออ ลากแกก็ได้ นาย เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน เนี่ยพี่ติ๊กมันได้
ก็มันวิ่งลงรถตะครุบปี๊บปุ๊บ
ครับ ของแท้
นี่เด็ก อยู่ในกล่อง
ครับ นี่เด็ก เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเด้อเนี่ย หลายตัวอยู่ เดี๋ยวจะรอมันตี ผมก็จะไปหว่านปุ๋ยรองพื้นเนี่ย
อธิหว่านทำไมก็มึงเอาปุ๋ยอันไหนมา
ปุ๋ยสีเหลือง
ก็ใส่
ใส่กับเครื่องหยอดเลย
ใส่กับรถเลย เครื่องหยอด กันนี่กูก็ใส่
อันปุ๋ยนะ
ไอ้ปุ๋ยสีส้มสีเหลืองเขานี่ดิ
เนี่ย
ใส่เครื่องหยอดเลย ไม่ต้องไปหว่านหรอก
เสียเวลาเหนื่อย
เนี่ย
ไม่ใช่
กระเทินจ้างเขาหยอดแล้ว
หว่าน มันอยู่ทั่ว ถ้าเกิดว่า
เออ นี่มันอยู่ในร่องเลยเนี่ย
อ๋อ นี่
เออ ถ้าหว่านนะมันจะไปอยู่เตอะเกิน
โอ้ เออ
โดนเบิ่งไม่โดนเบิ่ง แต่อันนี้มันอยู่ในหลุมที่ข้าวโพดลงเลย
ครับ ได้แล้ว อันนี้ก็มันเดือนอะไร เดือนไหนนี่ เดือน 4 เนี่ย เดือน 4 คือจะใหญ่เร็วแท้
เดือน 4 เลย
นั่นครับ มันข้ามปีครับกับบ้าน คุยกับพี่เขากับน้องเขาเนี่ย คนกับบ้านผมไอ้หน้าตาดีทุกคนครับ คนแถววังน้ำเขียว <laughs> โบ ถ้าไม่เชื่อมีเวลาก็มาเล่นนะครับ บ้านผมอะ มาหาดู
สาวเยอะนะ
สาวๆ แล้วก็มาหาดูภูเขา แล้วก็ป่ามันป่าอ้อยป่าข้าวโพดนี่นะครับ ชีวิตบ้านผม โอเคครับ ให้ดูเป็นสังเขปครับ ว่าชีวิตบ้านนอกเอง คนขยันไม่มนุษย์ตายครับ ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสื่อกับเปล โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการชม สุขภาพแข็งแรงครับ ถ้าชอบก็ถูกใจ ถ้าใช่ก็ติดตามใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่
โอเคนั่นแหละเนาะ ไม่มีอะไรมากมาย สวัสดีครับ